สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาหรือว่าผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่20สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่20สิงหาคมครับเลข5ตัว92009 92009เลข3ตัวบนออก009 009เลข2ตัวบนออก09 09เลข2ตัวล่างออก33 3 3ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่20สิงหาคมครับเลข5ตัว92009 92009เลข3ตัวบนออก009 009เลข2ตัวบนออก09 09เลข2ตัวล่างออก33 3 3ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่20สิงหาคมครับเลข5ตัว92009 92009เลข3ตัวบนออก009 009เลข2ตัวบนออก09 09เลข2ตัวล่างออก33 3 3ฟังอีกครั้งนะครับ